อีหลวงปู่สิไปไส หลวงปู่ ใช่สิไปไสหลวงปู่ หลวงปู่อย่าไว้ไส เลาะตรวจงานดีแท้ปู่ วันที่รอบเที่ยงก็มาตรวจงาน ตอนเช้าก็ไปตรวจงานบนภูเขาเลาะ ตอนเที่ยงก็มาดูปูกระเบื้อง วันนี้ช่างก็ได้ย้ายมาปูที่ฝั่งทางทิศตะวันออกแล้ว เริ่มฝั่งนี้แล้ว ด้านนี้ก็เริ่มก็มีหลายชุด ตรงนี้ก็อีกชุดหนึ่ง ตรงนั้นก็ใกล้จบงานแล้ว ด้านหลังทิศตะวัน ทิศใต้ก็เกือบเสร็จแล้ว หลวงปู่ งานเดินจังเลย หลวงปู่มาคุมงานเนี่ย บริเวณรอบๆก็เสร็จแล้ว ฝั่งโน้นก็เสร็จด้วยดี ฝั่งนี้ก็เริ่ม วันนี้กรรมการก็ออกไปจ่ายค่าวัสดุที่ติดค้างไว้แล้ว ตอนบ่ายก็น่าจะเสร็จสิ้น ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนจากญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมบุญทางออนไลน์มา ช่วยหลวงพ่อจ่ายบิลงวดสุดท้าย ร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วเราก็จะได้เริ่มทำใหม่ ก็ยังอีกหลายรายการยังไม่พร้อม ทั้งไฟฟ้าประปา ท่อก็แตกหมด ตรงนี้ก็ต้องรื้อหมด เมรุใหม่หมด ด้านฝั่งทิศใต้ทางทิศห้องน้ำนี่ก็ปูเสร็จแล้ว ช่างก็พักเที่ยง มีหลายชุดวันนี้ สามสี่ช่าง มาอพยพร่วมกัน นี่ ฝั่งนี้ก็มาทั้งครอบครัวเลย นั่น เสร็จสรรพแล้ว ฝั่งทิศนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย ก็รอสแตนเลส ซื้อสแตนเลสมาให้ทำรั้ว แล้วก็จะได้ปูกระเบื้องไปให้เสร็จนะหลวงปู่ ทรายก็มาถึงแล้ว วันนี้อีกหนึ่งพ่วง พอ ก็น่าจะพอ ศาลากว้างมากเลยวันนี้ อัปเดตใหม่ หลวงพ่อได้ไปจ่ายหนี้แล้ว สบายใจแล้ว ได้จ่ายหนี้แล้ว สบายใจแล้ว 244,000 เท่าไหร่อะ จำไม่คล่องเลย ถ้ารายจ่ายจำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ค่าช่างมุงหลังคาก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้ว 248,000 กว่าบาท ก็ยังเหลือค่าช่างปูกระเบื้อง อีก 2,000 กล่อง เห็นไหม ปูแล้วก็เลี่ยมเลย หลวงพ่อเลี่ยมเลย หลวงพ่อมีทางซิ่งรถมากแล้วทีนี้ กว้างขวาง นั่น ไปแล้ว ตรวจงานแล้ว ทรายพอแม่นบ่ ทราย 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 ช่วงนี้ช่างเขาพักเที่ยง หลวงพ่อก็ออกมาเลาะ ไปเรื่อยๆ เลยหลวงปู่ เหลือรอบข้างมันสูงเกิน เราก็จะทำรั้วเป็นสแตนเลสก็แพงหน่อย สแตนเลส สแตนเลสมาใส่ ก็รอสแตนเลส ก็ยังไม่ได้ปูตรงนี้ กลัวผู้เฒ่าพลัดตก มันสูงเป็นเมตรกว่า ถนนกับตัวบนศาลา ต่อออกมาถึงถนนเลย เดี๋ยวผู้เฒ่าเขาจะพลัดตกเวลากลางคืน ก็ทำให้มีรั้วรอบรอบรอบมา ก็ออกประตูนี้กับประตูตรงโน้น ก็ทำประตูอีกสี่บาน กับด้านหน้าด้านหลัง สแตนเลส โอ้ ศาลาปูนี่คืองามแท้ ปูกระเบื้อง สวยงามขนาดเลย ปู่ซิ่งรถได้สบายแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้เก็บของพวกนี้ออก ก็จะดูกว้าง ป้ายภูเขาหลวงพ่อก็เอาไว้อีกทาง ก็จะดูดีสวยงาม มีกว้างขวางแล้วทีนี้ ตอนนี้ก็ไปเร่งปูกระเบื้องอีกฝั่งโน้น หลวงพ่อก็ได้จ่ายบิลหลายบิลแล้ววันนี้ ทั้งค่าช่างมุงหลังคาก็จ่ายเรียบร้อย ทั้งค่าบิลค้างเดิม อนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนจากญาติโยมทั้งหลาย ทั่วทุกสารทิศ เนี่ย มีเล็กมีน้อยร้อยผูกพัน ล้อมรวมกันเป็นศาลาเสขปฏิปทา เสร็จสิ้นแล้วก็จะได้ใช้ทำกิจกรรมทางศาสนา ให้ได้บุญได้อานิสงส์กันทุกคนที่มีส่วนร่วม โอ้ ด้านนี้ก็ปูมาเสร็จ อันใหม่นี่มันวับจังเลยนี่ ยังไม่เช็ดไม่ถูเลยนะนี่ ด้านนี้ก็ นั่น เดี๋ยวจะได้ขนย้ายพวกนี้ออกมา ให้มันดูดีๆ ดูดีๆ เดี๋ยวก็ยังประปาไฟฟ้า ตรงนี้ทำไมไม่ปูให้สุด ตรงนี้ไม่ได้ใส่ราว ราวจะลงไปโน่น ตัวนี้จะทำรั้วไม่ใหญ่ก้องแก้งก้องแก้งกลัวผู้เฒ่าพัดตกกลางคืน ตรงนี้ก็ต้องทำรั้วแนวสแตนเลสใสๆไว้ เห็นไหมตรงนี้ยังไม่ได้ยาแนว
ครูบาเอ้ย
ฮะ
หาพี่มุหามีผู้อยากฮักบิน
ว่าวินว่าได้ดอก ท่านมีเงินพาไปโรงพยาบาล ตรงนี้ก็ติดถนนเลยศาลาด้านนี้ กว้างขวางทีนี้ ใช้สอย ถ้าใครเคยมาจะจินตนาการออก ถึงเวลานั้นมันเป็นยังไงทำไมถึงต่อเติมใหญ่โต เพราะถึงเวลานั้นมันแคบเหลือเกิน ขับไปดีๆหลวงปู่ขับรถคล่องแล้ว ทำที่กว้างขวางให้แล้วขับคล่องแล้วไปไม่รอเลย พ่อไม่อยากรอดูไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่จ่อย ด้านหลังก็เสร็จแล้วกระเบื้องก็เหลือด้านข้าง เก็บรายละเอียด
ยางอันก็มาให้เปลี่ยนไง
ยางเซ
ยางในมันมีจักอัน
ว่าบอกซุ่มนั่น บอกเขา มาเบิ่งให้เรียกตะลังมาให้ตะลังเปลี่ยนให้
เข็นมันขอบล้อ
ตะลังมาเห็ดไฟฟ้าอยู่ เห็นไหมหลวงปู่ จะเสร็จแล้ว ทำเหมือนกับการ์ตูนเลยครูบาทำเดือนเดียว แป๊บเดียวเดือนเดียว ญาติโยมเพิ่นเฮ็ดน้ำเล่ปู่เอ้ยอย่างแล้ว มีแต่เฮาที่เอาเงินไส เฮาบ่ได้ไปทำมารับจ้างไผเลย ครูบาก็บ่ได้ไปรับจ้างไผเลย อาศัยโยมแหละโยมเพิ่นเฮ็ดน้ำหมดแล้ว ลองโยมบ่เฮ็ดน้ำบ่แล้ว จ้อยจัดแม่นบ่ ชีวิตของเราเนื่องด้วยชาวบ้าน อาศัยอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกบุญทุกส่วน ขอจงมีอานิสงส์แห่งบุญนี้ หลายๆเด้อ ให้เทวดาผู้มีหูทิพตาทิพทั้งหลายคาบข่าวไปบอก กล่าวเล่า แจ้งให้ฮ้อนให้ถึง วันดี ให้ได้บุญน้ำกัน เนาะปู่เนาะ สิบ่ได้อยู่ว่าบ่ได้หน่อยก็ได้หลายแล้วแม่ บ่ได้เฮ็ดซื่อๆดอก ฮอดยามใดสิได้แล้วแม่ ป่ะ เฮารอ โอ้ พ่อใหญ่ซ้อทรายมาส่งอีกแล้ว ซ้อนี่ พวงหนึ่ง ชอเสรี ชอเสรี บ้านดงบังเพิ่นเด้ ปู่เอ้ย มาจากดงบังเพิ่น ด้านนี้ก็ติดถนน เข้าง่ายได้ทุกทาง ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดเลยทีนี้ พื้นยกขึ้นเสมอกัน ถ้าใครเคยมาแล้วจะรู้ ดูตามภาพแล้วจะรู้ ทรายก็มาแล้วหนึ่งพ่วง ทั้งเอาเงินทั้งทำบุญ ฝาชอเสรี จากบึงกาฬ ก็จะมาทำบุญด้วย เขาก็อยากได้บุญนะ ทุกอย่างก็มีส่วนแห่งบุญด้วยกันนะหลวงพ่อนะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา ย่อขาผู้เฒ่า ทำร่มบังเงา ทำร่มเงาบังหัว มีอานิสงส์ทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่ที่ไหนก็ไม่จน ท่านเป็นผู้ไม่จน ถ้าท่านได้ร่วมบุญนี้ ถ้าตกทุกข์ลำบากที่ใด ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ร่ำรวยไป ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่าน ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วย ไป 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 ปู่สิไปทางใดนี่ บ่ไปภูเขาได้ แดดฮ้อนว่านี่ เลี้ยวเมือ เลี้ยวเมือ ใส่หมวกซามูไรด้วยวันนี้ ให้เป็นซามูไรแล้ววันนี้ เลี้ยวไปแล้ว เลี้ยวแล้วก็คืนพวงมาลัยนะแม่นเหรอ พวงมาลัยบ่คืนบ่ได้เด้ แต่ว่าสิใส่หมวกให้ มันฮ้อน สิทธมัตถุ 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 แปลว่าหยังปู่ จงสำเร็จ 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 อิทังพลัง สิทธิกิจจัง ขอกิจการงานทั้งหลาย กิจของท่านทั้งหลายจงสำเร็จ สิทธิลาโภ ชโยนิจจัง เอวังโหนตุ กิจการการงานอันใดที่ท่านทำอยู่ ขอให้เสร็จสำเร็จลุล่วงสมปรารถนาทุกประการ เด้อ วะ แม่นวะ แม่นวะ ปู่ให้พรเด้อ เอวังโหนตุ เอว หลวงปู่แล้วครับ อารมณ์เราดีเลยมัน เป็นไทยแล้วมื้อนี้ บ่ได้เป็นหนี้แล้วปู่ อารมณ์ดีแล้ว หลวงปู่ใช้หนี้หมดแล้ว อารมณ์ดีแล้ว จ่ายหนี้ร้านค้า วัสดุก่อสร้างแล้ว หลวงปู่นะ บ่ธรรมดาเด้หลวงปู่ ยังเหลือแต่ค่าสร้างปูกระเบื้อง เอาไว้แล้ว ค่าสแตนเลส มื้ออื่นจั่งให้เพิ่นไปซื้อ หลายเท่าไหร่ ซื้อสแตนเลส สแตนเลสบ่ปู่ ปู่สิเอาสแตนเลสบ่ แล้วก็เอาหยังอีกบาดนี้ ท่อ PVC 8 นิ้วมาทำรางน้ำฝนอีก ครูบาไม่เอาสังกะสี จะเอาท่อ PVC ทำ มาตัดครึ่งเลย มันจะทนทานกว่ากัน อายุการใช้งานได้ดีกว่า ซื้อท่อ PVC เอา เบิดจักบาทก็เดียวกับหูเนาะปู่เนาะ พอแล้ว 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 คนขับรถเก่งอะ โทรศัพท์เครื่องนี่มันเป็นภาพจังได๋วะ มันบ่สู้แสงเลยเนาะปู่เนาะ แดดฮ้อนนะ ฝนสิตกอีกบ่วันพระเนี่ยวะ คือฮ้อนแดดแท้ เข้าไปตากแดดเลยแม่ ทางฮ่มมี เข้าฮ่มไหมแม่ล่ะ สร้างอุโมงค์ต้นไม้ในถนนน่ะ อุโมงค์ต้นไม้ ไปถนนนี่มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะ ร่มรื่นตลอดไปนะหลวงปู่ พอแล้ว พอแล้ว ใช่ปะ พอแล้ว พอแล้ว โทรศัพท์เบิดแบตแล้วนี่ บ่ได้ชาร์จแบตเลยวะ พอเนาะปู่เนาะ หลวงปู่ ขันนกเขาให้ฟังหน่อยเร็ว พาไปภูเขาอีกเลย กูกูดู กูกูกู กูกู ไอ้ใส่นี่ให้แล้ว กูกูแม่ กูกูเร็ว พอแล้ว